อืมครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปตอนลอดลอดอ่าลอดขาด้วยนะครับ
ครับ
โอเคไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ
นะครับ
คุณเอ็มถ่ายรูปหรือยังครับ
ครับกล้องมันแฟลชไม่ติด
คุณเอมมี่พยายามถ่ายรูปลอดใต้หว่างขาอยู่หลายครั้ง แต่แฟลชไม่สามารถใช้การได้ หรือนี่อาจจะเป็นอาถรรพ์ของหอพักร้างแห่งนี้ก็เป็นได้
แป๊บหนึ่งครับ ครับมองอยู่ครับ โอเคครับ รู้สึก ไม่เห็นเลยนะแต่เหมือนแบบ เพียงแวบๆมัน ครับเป็นแวบๆครับพี่ ถ่ายรูปแล้วครับ เป็นห้องซ้ายแรกครับข้างบนเป็น หน้าห้องนะครับเป็นระเบียบการหอพัก แล้วก็เป็นกระดาษเก่าๆใช้พิมพ์คาดว่า อายุการใช้งานนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีครับ เป็นตัวพิมพ์ครับ เข้าไปข้างในก็เป็น หอไม้ครับสภาพน่ากลัวมี เป็นเหมือนไม้กระดานอัดกั้นห้องซึ่งคิดว่าห้องเก่าเนี่ย ครับแล้วทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเสาเขาเรียกว่าเสาบ้านหรือว่าเสาตกน้ำมันนะครับ ก็ น่ากลัวนิดหน่อยผมไม่ค่อยกล้ามองขึ้นไป เท่าไหร่นัก จะมีพวงมาลัยผูกอยู่ครับ ก็เป็นหน้าต่างเก่าๆเหล็กดัดครับ แต่ผมจะออกมาครับแล้วก็ไปที่ห้องที่สอง ซึ่งอยู่ขวามือ ครับ ก็ ก็เป็น หอห้องนี้น่ากลัวสุดๆเพราะเพราะว่ามีตัง เก่าๆและหน้าต่าง ที่พังนะครับเหล็กดัด เหล็กดัดนี่เป็นเหล็กดัดเขาเรียกว่า ลายดอกพิกุลนะครับเป็นลายเดียวกับที่ใช้ในวัด จากการเรียนศิลปะมาเล็กน้อยแล้ว เดินเข้ามาเนี่ยถ้ามองไปที่หน้าต่างเนี่ย จะเห็นทางรถไฟและ เขาเรียกปล่องควันของเมรุนะครับ ซึ่งน่ากลัวมากทีเดียวแล้ว บนที่นอนเนี่ยจะเป็นตัง ทำเองนะครับ แล้วไม่ทราบว่าเจ้าของเขา ทำไว้เผื่ออะไรคือว่ามันเป็นยาวยื่นออกมาเป็นคล้ายๆที่นั่งกันนะครับ ต่อไปผม เอออ๋ออันนี้ ครับที่เดี๋ยว ครับสักครู่นะครับที่ประตูเนี่ยผมลืมดูไปเมื่อกี้มีผ้าเขียวผ้าแดงผูกอยู่ด้วยครับซึ่งน่ากลัวมาก ยิ่งทำ ทุกห้องเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ห้องต่อมาโอ้โหเมื่อกี้ว่าน่ากลัวด้วยบรรยากาศอันนี้น่ากลัวด้วยความ กลิ่นครับกลิ่นและก็ ความอับชื้นเป็นหอเก่าจริงนะครับมีฟูก อยู่ เป็นฟูกเก่าๆครับแล้วก็มีโปสเตอร์ เก่าๆติดอยู่เล็กน้อยครับ ตอนนี้มีเสียง <laughs> ไม่ทราบว่าเป็น เป็นเสียงเหมือน ใครมาเคาะกระดานครับแล้ว ที่สำคัญไอ้ความรู้สึกเย็นที่แขนเนี่ย มันหายไป <laughs> ไม่ทราบว่าไอ้ที่แขนนี่มันไปเคาะ หรือเปล่าครับตอนนี้ผมก็ได้แต่ยิ้มข่มข่มสติอารมณ์ไว้ครับ ฮะเป็น รู้สึกแบบ รู้สึกเสียงอยู่ข้างห้องนะครับ ผมเข้ามา ก็ ในห้องไม่ไม่ไม่มีอะไรนะครับแต่ คือมันก็น่ากลัวอยู่ครับ เสียงน่าจะมาจากทางด้านซ้ายมือของผมซึ่งติดกับอีกห้องหนึ่งที่ผมบอกว่าเป็นกระดานอัดกั้นกับอีกห้องแรกที่ผมบอกไว้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ กลับมาที่ห้องอีกห้องหนึ่งครับ เป็น ห้องที่มี กระดานอัดกั้นติดกับห้องเมื่อกี้แต่ ผมนึกว่า พวกพี่แกล้งผมแล้วครับแต่ไม่ไม่มีอะไรครับไม่มีร่องรอย ไม่มีรอยรองเท้ามีแต่รอยที่ผมเข้าไปเพียงรอยเดียวเท่านั้นครับ แล้วตอนนี้ ครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็ มาแล้วครับเสียงรถไฟอย่างที่พี่เล่าให้ฟังครับคือ น้องสองคนนั้นที่เขาจะมาหาเพื่อนที่หอเนี่ยเนี่ย จะมาขบวน นี้หรือเปล่า ครับ ครับก็ ครับจากการสำรวจห้องนั้นเมื่อกี้ไม่มีครับรอยเท้าก็ยังไม่มี โอเคครับ ผมว่าน่าจะเป็นตอนนี้แขนที่เย็นหายไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าเขา ครับ ครับถึงสุด ขับไปมาเมื่อกี้แล้วครับกลับมา ครับ ก็มองขึ้นไปข้างบนนี้ก็เป็น แบบ รกร้างมากครับเป็นฝ้าแล้วไม่รู้ว่าข้างบนฝ้านี่มีอะไรหรือเปล่า ก็ยังไงต่อนะครับพี่ นอนลงไปใช่ไหมครับ ผมรู้สึก ว่ามันยึดเขาเรียกอะไรนะครับภาษาผู้หญิงเขาเรียกหยีหยี
หยีหยี
หยีหยีแล้วก็ น่ากลัวมาก
โอเค ให้คุณเอ็มนอนลงไปเลยนะครับ
โอ้ ครับ ก็
เราจะให้คุณ
โอ้ย
เราจะให้คุณเอ็มนอนสักพักหนึ่งนะฮะ
ครับ ความรู้สึกกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วครับแขนข้างซ้าย ที่หายไป สักพักใหญ่ กลับมาเย็นตอนนี้ โอ้พี่ แขนผมเย็นมาก
อืม
แล้วก็ขนลุกไปหมดเลยครับ
ตอนนี้แขนข้างซ้ายเหมือนเดิมใช่ไหมที่เย็น
ฮะเหมือนเดิมครับแถวๆบริเวณข้อมือนะครับ
เอาแขนอ้าไปครับ ให้เขามานอนตรงแขน
แขนครับนอนที่แขน
คุณเอ็มช่วยเรียกเขาให้มานอนข้างๆ ได้ไหมฮะ
ครับ ครับน้อง ที่อยู่ที่หอนี้นะครับ ช่วยมานอน ที่แขน ด้วยนะครับ ก็ ที่เย็นที่ข้อมือเนี่ยเลื่อนมา เลื่อนมาแถวๆกล้ามนะครับแถวๆต้นแขน ที่บริเวณเกือบเกือบถึงศอกนะครับ รู้สึกเย็นๆแต่ไม่หนักนะครับรู้สึกเย็นๆ
คุณเอ็มคุณเอ็มรู้สึกเย็นๆที่แขนค่อยๆไหล
ครับ
ค่อยๆเลื่อนมาใช่ไหมฮะ
ครับเลื่อนขึ้นมา
เอาละครับ ทีนี้ให้คุณเอ็มถ่ายรูปคู่กับน้องเขาครับ
โหยิ่งตอนผมวางเทียนนี่แบบ น่ากลัวมาก แบบดับหมดแล้วก็ ถ่ายรูป ข้างหนึ่งครับ โอเคครับ
ติดตัวเองหรือเปล่าฮะ
ติดครับ
โอเค เอาละครับเสร็จสิ้นแล้วครับภารกิจ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้มาถึงช่วงท้ายรายการ
อ่า
เอาละครับ
เดี๋ยวต้องถามแขกรับเชิญก่อนเป็นไงครับพอเข้าไปสู่ที่บ้านแล้วข้างในคุณเอมี่
แขกรับเชิญเป็นยังไงบ้าง
ผม ไม่ ตอนแรกที่ผมบอกใช่ไหม
ฮะ
อยากโดนอะ
เออแล้วเป็นไงบ้างครับพอเข้าไปแล้ว
แล้วเป็นไงฮะ
บรรยากาศก่อนเลย
มันไม่มันมันไม่เหมือนมันมันไม่เหมือนเจอนะ
อืม
แต่มันก็แบบมันน่ากลัวถ้าผมเป็นคนอยู่หอนี่นะ
เออ
ผมยอมตายดีกว่า
เดี๋ยว
เปิดหน้าต่างห้องไว้พี่เป็นเมนข้างหลังเนี้ย
เออ
แล้วอีกห้องหนึ่งก็เป็นแบบที่ก่อนที่ก่อนที่ห้องที่พี่จะให้ผมนอนนะ มันแบบ
ผ้าสามสี
ฝ้ามันมีผ้าสามสีมีพวงมาลัย
เออ
แล้วแบบ มีมีเสียงด้วยนะแต่
ชั้นสองนี่รู้สึกว่าจะ น่ากลัวนะ
ชั้นสองน่ากลัวเป็นบ้านไม้ด้วยแล้วก็ มันแบบอย่างว่านะบ้านมันเก่าแล้ว ออดแอดออดแอดเงี้ย
ออดแอด อื
อืม
ม
แต่ผมก็ตอนที่น่ากลัวที่สุดจุดพีคของผมก็คือตอนที่ก้มลงไปแล้วถ่ายรูป
เออ
อืม
ลอดใต้หว่างขา
ผม
กล้องเสียอยู่
ผมไม่ติดเลยพี่ช่วงนั้นอ่ะ
หลายหลายหลายช็อตมากนะ
หลายนาทีเลยเหรอ
กล้องผมเสียอยู่เห็นป่ะกล้องผมเสียอยู่
อืม เออ
อยู่หลายช็อตมาก
ถ่ายไม่ได้
เออถ่ายไม่ได้จนจนผมต้องขอขอถ่ายหน่อยครับอะไรเงี้ยก็ปิดเปิดกล้องใหม่
อืม อืม อ
จนถ่ายได้
อ๋อ
ืม
ไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่านะก็
อืม
ท่านผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการชมเพราะว่า
ในรายการรับชม
ความรู้สึกอะผมบอกไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ปึ๊บขนลุกเลย